พอมาปล่อยลงเมื่อกี้นะคะ
มากับคอปเตอร์มากับคอปเตอร์
มากับคอปเตอร์ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับศูนย์เครือข่ายสพมค่ะ จากโรงเรียนมัธยมสุไหงปดีค่ะ
ลมพัดห้วยห้วยตอนว่าริมห้วยโอนเย็นเสียงในวัดพระที่กลองเพลแต่เนื้อเย็นไม่มาตามนัด ข้าวไม่ได้กินทั้งยุงทั้งรินหมดแดงก็กัด ที่อุตส่าห์ยังมาตามนัด นัดมาเจอแก้วตา ลมพัดห้วยห้วยนั่งพิงก็กล้วย รอสาว วันชายแล้วเห็นพี่ต้องเฝ้าไม่เห็นหน้าเจ้าแม่เงาดังว่า เสียงดังซอกแซก ดีใจนึกว่าเธอมา หันไปแล้วไอ้ยาละกาเป็นงูบองลา ไลโน น้องเอ๋ย น้องจะรู้ไหมนี่ นัดเจอบิ๊กซี พี่ก็จะไม่ว่า นัดพบโลตัสน้องพิษนัดได้เดินเสือพา แต่นี่นัดพบในป่าเกือบมรณาเพราะทุกงูกัด ลมพัดห้วยห้วยตอนว่าริมห้วยโอนเอ็นหลอกให้ท่าน้ำตากระเซ็น โถเนื้อเย็นหลอกพี่ชัดชัด ลบบานดีว่า แฟนเราไม่มาตามนัด เดือนหน้าเขามีงานวัดคอยไปลักหมัดแล้วจูบให้ลุ้น
สักเดี๋ยวครับสักเดี๋ยว
แม่ยกรอสักครู่นะครับ
ไม่ยกรอก่อน
น้องเอ๋ยน้องจะรู้ไหมนี่ นัดเจอบิ๊กซี พี่ก็จะไม่ว่า นัดพบโลตัสน้องพิษนัดได้เดินเสือพา แต่นี่นัดพบในป่าเกือบมรณาเพราะถูกงูกัด ลมผ่านถ้วยห้วยตอนว่าดินห้วย โอดเอ็ดลอกให้ท่าน้ำตากระเซ็นโถเนื้อเย็นหลอกพี่ชัดชัด ลบบานดีว่า แฟนเราไม่มาตามนัด เดือนหน้าเขามีงานวัดคอยไปลักหมัดแล้วจูบให้ลุด
ใจนี่สู้
จูไปหมด กาอบเรา
ตอนนี้รับได้หรือยังคะอ๋อไม่ได้ค่ะต้องท่าจบก่อนค่ะท่าจบ
ครับขอบคุณมากครับ
ยังจำชื่อเพลงไม่ได้เลยเนี่ย
เสียงจากท่านผอ.รี
ครับครับขอบคุณแม่ยกขอบคุณพวงมาลัย โอ้โหครับน้ำใจครับขอบคุณมากเลยครับ
โอ้ยแจกแดนเซอร์ด้วยค่ะ โอ้ยมีคุณครูมสดแจกดอกไม้แดนเซอร์ด้วยค่ะออกหน้าออกตามากๆเลยนะคะ
ครับ
เฮ้ยแดนเซอร์ค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญนะคะ
ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผอ.วิวัฒน์มังคลาทัศน์ครับผม ได้มอบของที่ระลึกให้กับ
ครับ
ศูนย์เครือข่ายสพมครับ
ขอ พูดอะไรสักนิด